ว่าผู้ชายที่รักผู้หญิงเนี่ยลืมง่าย แต่ผู้หญิงอะลืมยากฝังใจ ก็จะเป็นแบบนั้นจนวันตาย ลืมเขายาก ถึงเขาจะไม่รักเรา แต่เราก็ยังรักเขา รักกัน แต่ผู้ชายอาจจะเล่นแค่กับเราแค่สนุก เหมือนคนที่ ลองเล่าดิ ว่าเด็กนักเรียนอะ ที่มีแฟนแล้วโดนแฟนเขาหลอกใช้ไม่มีอะไรกัน แล้วก็ท้อง แล้วเป็นไง ผู้ชายเขาก็ไม่รับผิดชอบ เราไปทำแท้งมันก็บาป แต่บางคนก็อาจจะกล้าไปทิ้งเด็ก น่าสงสารที่เด็กไม่ได้ทำอะไรผิดเลย บาปทำแบบนั้นมันบาปมากนะคะ ทุกคนที่จะทำแบบนั้นน่ะ อย่าทำเด็ดขาด มันบาป ไม่น่าเกิดอาชาติหน้าอาจจะเป็นใบ้ รับกรรม พวกคุณอย่าทำเด็ดขาด มันไม่ดี ที่สำคัญนะ ให้เขาเกิดมา พอเขาโตมาเขาจะเลี้ยงคุณ ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยมีใครมารักจริงจัง เวลาโดนทิ้งก็จะร้องไห้ รู้สึกว่าอยากตาย ตัวเองไม่มีค่า ไม่มีความหมายอะไร เมื่อฉันก็คิดอยากฆ่าตัวตาย แต่คิดทุกทีนะ นึกถึงพ่อแม่ กลัวเราตายไป พ่อแม่จะเสียใจ เราก็รู้สึกผิด ไม่อยากทำ ฆ่าตัวเองก็บาป แต่ฉันก็ไม่อยากทำนะ ฉันรักพ่อแม่ฉัน รักน้อง รักพี่ ถึงพี่ฉันไม่ชอบขี้หน้าฉันก็ตามนะ ฉันอยู่กับพี่ฉัน พี่ฉันไม่ค่อยชอบฉัน แต่ไม่รู้นะ ไม่ชอบฉันก็ฉันใช้ชีวิตมีความสุขก็พอ ขอให้ตัวเองมีความสุข ไม่ต้องรวย ไม่ต้องมีรวยมาก ขอให้ตัวเองมีความสุข ใช้ชีวิตไปประจำ มีรอยยิ้มหัวเราะ มีความรักไปทำบุญ อันนั้นคือความสุข ไม่ใช่รวยเป็นล้านแล้วคุณจะมีความสุขได้นะ ถ้าคุณไม่ทำตัวให้ดีกับสังคม ถ้าคุณไม่เคยรักใครแล้วถ้าคุณ ไม่เคย คุณไม่เคยให้อะไรเขาแล้ว คุณเดือดร้อนคุณจะมาขอเขาอ่ะ มันก็ไม่ได้ เขาก็ไม่สนใจคุณใช่ไหม บนโลกเนี้ย ถ้าจะรักกันนะ ไม่ได้ซื้อด้วยเงินนะ มันต้องซื้อด้วยจิตใจ และรักกันสามัคคี ลองนึกภาพดิว่าทหารเขาอดทนขนาดไหนอะ เวลา เวลาที่เขาไปฝึกอะ ต้องไม่ได้กินข้าวต้องสี่ห้าวัน บางวันก็ไม่ได้กินฝึกหนัก แต่ฉันก็อยากเป็นทหารนะ ฉันบอกตรงๆว่าฉันอยากเป็น ฉันอยากเป็นเหมือนพ่อฉัน พ่อฉันอะเขาเป็นทหาร แต่พ่อฉันอะเสียแล้ว ฉันอยากเป็น แต่ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสได้ซ้ำไป ว่าฉันจะได้เป็นหรือเปล่า ฉันก็มีความสุขดีนะ ไม่แน่วันหนึ่งฉันอาจจะได้เป็นเหมือนที่ฉันฝันไว้ ฉันอยากเป็นเหมือนพ่อฉัน ถึงพ่อฉันเป็นคนแบบนั้นก็ตาม แล้วฉันอยู่บ้านมัน ฉันถูกบังคับ ไม่ให้ไปไหน อยู่แต่ในบ้าน แล้วฉันก็เหมือนถูกขังเป็นหมาไว้ในบ้าน ไปไหนก็ไม่ได้ แอบไปไหนนะ โดนพ่อแม่ดุกลับมาโดนตี ตลอด ฉันก็ ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจ ว่าผู้ชายเนี่ยทำไมถึงเนี่ยเลวสะใจมาก นิสัยใจคอ เหมือนแบบ บางคนก็ดีดี บางคนก็ดี ดีมาก แต่คนที่รักเราทำไมเราไม่รักเขา เรากลับไปเกลียดเขาแทน คนที่ชอบเราอะ เราไม่ชอบเขา แล้วคนที่เลวทำไมเราถึงชอบอะ